Ella, Sophia,
Episode 2.
Rainy days.
วันฝนตก
There's a big storm up ahead.
แม่ขา Big Storm ภาษาไทยชื่ออะไรคะ
ภาษาไทย Big Storm เหรอลูก พายุใหญ่
พายุใหญ
พายุใหญ่
่
โอ้โน่นลูก
It's raining.
It's raining and the clothes are wet too.
แม่ขาภาษาไทย raining ชื่ออะไรคะ
ภาษาไทยของ raining ล่ะคะ ฝนตกค่ะ
ฝนตก
ฝนตกค่ะ
ฝนตก แล้วเห็นไหมลูกผ้าเปียกเสื้อผ้าลูก เปียก
เปียก
เปียกเห็นไหม Daddy ตากผ้าไว้ข้างหลังอะค่ะ เปียกไหม
เปียก
Yeah. Oh.
โอ้ยแม่เห็นอะไรลูก lightning
I see light up there.
Lightning.
กลับมามามาเร็วลูก มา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 
แม่เหมียวเหมียวเหมียว Raincoat ภาษาไทยอะไรคะ
ภาษาไทยคือเสื้อกันฝนค่ะ
เสื้อกันฝน โอเค ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
แม่แม่แม่ Umbrella ภาษาไทย
ภาษาไทยเหรอคะ umbrella ก็คือร่มค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่เมียร้องค่ะ
ร่มค่ะ โอเคค่ะ
Thea, do you hear that? Thunder!
Thunder, I hear it.
แม่ขา Thunder ชื่ออะไรคะ
Thunder ก็คือฟ้าร้องค่ะลูก
ฟ้าร้องขอบคุณค่ะแม่ Lightning as well!
Yeah, I can see it too. แม่คะ Lightning คืออะไรคะ
Lightning เหรอคะลูก ฟ้าแลบค่ะ
ฟ้าแลบค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
No, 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 no ฟ้าแลบ
อ๋อฟ้าแลบค่ะ
ไม่ใช่ฟ้าแรดลูก ฟ้าแลบ
ฟ้าละ
ฟ้าแลบขอบคุณค่ะแม่
แล้ว Thunder ล่ะลูก Thunder คืออะไรคะ
Thunder 是ฟ้าร้อง
ฟ้าร้องลูก
ฟ้าร้อง
โอเค
ฟ้าแลบ and ฟ้าร้อง
<laughs> ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบ and ฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง ไหนพี่เอล่าบอกแม่อีกทีนะคะ อะไรนะคะ ฟ้าอะไร
ฟ้าแลบ and ฟ้าร้อง
น้องเฟียล่ะคะ
ฟ้าแลบเป็นฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง โอเค
ฟ้าร้อง
<laughs> แล้วน้องกลัวไหมคะ It's scare
Yeah.
เหรอ ไม่ชอบเหรอคะ ป้ากลับไปลูก กลับไป กลับไป
Bye bye.
บายบาย
Bye bye.